ฉะนั้นตำรวจก็สงสัยเพราะสภาพศพ
อ้วนพัดลมตัวเองไม่ได้
ไม่ได้เหมือนโดนของมีคมบาดเหมือนโดนทุบที่ศีรษะมากกว่า ชาวบ้านค่ะก็เลยชี้เป้าบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพี่คุณลุงคนนี้พ่อใหญ่จ่อยเนี่ยแกน่าจะไม่ได้ตายเองนะเพราะว่าก่อนหน้านี้บ้านหลังข้างๆคุณผู้ชมหลังข้างๆเขาบอกเขาเป็นคนคลั่งธรรมชอบไลฟ์สดผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในกิตติชัยหรือว่าในเก๋งเก๋งเนี่ยชอบมานั่งในสวนตรงข้ามกำแพงบ้านติดกับบ้านที่คนตายไปตัดหญ้า
ครับ อืม
แล้วเห็นบอกว่าเขาจะไลฟ์พูดถึงเรื่องของธรรมะ
คนนี้ใช่ไหม
ผู้ชายคนนี้ค่ะคือในเก๋งชาวบ้านบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเห็นว่าในเก๋งนั่งไลฟ์สดอยู่นะแล้วจังหวะนั้นน่ะหยิบมีดดาบออกมาด้วยแล้วเหมือนท่าทีไม่พอใจเมื่อมันมีเสียงเครื่องตัดหญ้าดังมาจากบ้านข้างๆคือบ้านที่พ่อใหญ่จ่อยแกไปรับจ้างตัดหญ้าอยู่คุณผู้ชมคะหลังจากที่กิติชัยหยิบมีดขึ้นมาโชว์ต่อหน้ากล้อง
ครับ
สักพักหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปชมภาพค่ะเอาลองชมคลิปนี้ดูก่อนค่ะ
ทำได้เพราะว่ามันไม่รู้ยังไม่เลย ตอนนี้ก็อีกแล้วสตาร์ทเครื่องแล้ว นะ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะวนมาใกล้มันเหลือฝั่งกำแพงนี้ไว้อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยเดี๋ยวก็มา อยากลองก็ได้
บ้าโซเชียลว่ะ
นะ ไม่อยากลองเหมือนกันนะ ไม่ต้องบอกมัน คุณไม่รู้ว่ามันล้ำค่ามันไม่เป็นไร นะ
ชอบเลยที่
ผมไม่รับไม่เป็นไรแต่คุณอย่าขวางสิอย่ามากวนสิ ผมรู้อยู่แล้วคุณพูดอะไรไปทั้งกวนตั้งอะไรโน่นนี่นั่นสารพัดไม่เข้าใจเลย แค่อยากชนะอย่างเดียวมึงเหมือนเด็กน้อยปัญญาอ่อน เหมือนมดเหมือนแมง พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องไม่รู้แม้กระทั่งที่ดิน มึงรู้ไหมทำไมคนกับสัตว์มันต่างกันเป็นคนคู่เป็นคู่กรณีเหรอเป็นผู้เสียหายเหรอเปล่าเลย
โอ้ย
คุณผู้ชมคะหยิบมีดขึ้นมาวางเพราะว่าจริงๆแล้วพ่อใหญ่จ่อยมาตัดหญ้าข้างบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าเจ้าตัวไลฟ์สดอยู่เหมือนกันพูดเรื่องธรรมะเนี่ยแหละแล้วเดินไปเตือนพ่อใหญ่จ่อยแล้ว
ครับ
อันนี้คือคลิปของเมื่อวานนี้นะคะก่อนที่วันนี้พ่อใหญ่จ่อยคนตัดหญ้าจะกลายมาเป็นศพถูกฆ่าอยู่กลางสนาม
จับเรือ เฮ้ย ไปไง เฮ้ย จับเรือ จับก่อน จับก่อนจับก่อน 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 จับก่อน โจ้พอได้ยินผมบอกยังบอก ผมบอกยังอยู่เจ้าบ่ได้ยินเลยบ่ เจ้าสิว่าแบบอยู่ในเฮียนเจ้าเขตขอบเขตเฮียนเจ้าสิจังไดก็ได้จังซี่บ่ เจ้าบ่มีผู้รู้จักมารยาทเลยบ่ ผมนั่งเว้าอยู่ เจ้าเฮ็ดจังซี่มันหมายความว่าจังได เจ้าบ่เบิ่งยามเบิ่งจังหวะเลยบ่ เจ้าตัดได้ เฮาอยู่กันนำกันได้ต้องเฮาต้องเบิ่งกันแน่ โอ้เจ้าสิว่าได้จังไดเจ้าบ่ได้ผมบ่ได้เฮ็ดหยังให้เจ้าเจ้าเฮ็ดให้ผมรำคาญ
ยกมาอย่างเดียว
เท่ากับว่าเมื่อวานเตือนไปทีหนึ่งแล้ว เช้าวันนี้ถือดาบขึ้นมาวางตรงหน้า คุณผู้ชมคะล่าสุดเจ้าตัวโพสต์คลิปช่วงสายๆอีกเป็นคลิปที่พ่อใหญ่จอยล้มลงกองกับพื้น แล้วตอนนั้นน่ะเจ้าตัวถูกทำร้ายแล้วนะคะฝั่งของคุณเก๋งคนไลฟ์สดบอกว่าตามตำรวจมาเลย มาจับผมได้เลย
เอาพ่อเอิ้นตำรวจตำรวจกู้ภัยมานะ มาจับผมนะ พ่อตำรวจมา ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดนี่แจ้งตำรวจนะสภ.ไชยวาน ตามละผู้ใดใหญ่เครืออบต.ว่าบอล
ตำรวจ
พอตำรวจไปดูไลฟ์สดของผู้ชายคนนี้ สุดท้ายถึงได้รู้ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ก่อเหตุฆ่าพ่อใหญ่จอย แล้วกลับเข้าไปกบดานที่บ้าน หลังดูไลฟ์สดเสร็จคุณผู้ชมปฏิบัติการจับกุมตัวในกิติชัยจึงเกิดขึ้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปปิดล้อมที่หน้าบ้าน พร้อมกับอุปกรณ์เป็นปืนเลเซอร์ แล้วก็พวกไม้งามกิติชัยยังอยู่ด้านในและเห็นบอกในมือยังถือมีดอยู่เลย
มาพี่เฮ้ยออกมาเนี่ย
ร้อย
เอาออกมาเนี่ย
อืม
เอาออกมาเนี่ย อย่าเข้าจับ ออกมาออกมาดิ ยางมาดิมาพี่ยางมาพี่ ยางมาพี่ ยางมาดิ ยางมาดิ ยางมาก่อน ยางมายางมายางมาพี่มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน มาพี่ก่อนมา ยางออกมา
ยกมือยกมือ
บ่ต้องอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ไปนั่งก่อนนะ
คือยังคือยังใช่หรอ
มันอยู่ผู้เดียวบ่
ใช่ยังตี
ไม่อยู่ใส่
ไม่ใส่
ไม่อยู่ใส่ จะเปล่า
เอ๊ะมึงกับหันมา
ไม่ไหน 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 มายางมาพี่ละยางมา
ถุงมือจับ
ตั้งจับถุงมือมาตัง
ไม่ไหนตามมาที่ลูกตามถุงมือแล้ว
ไม่ไหน พี่
ตามไม่ไหน
ยังตัว
นี่ฮะคุณผู้ชมเห็นกำแพงบ้านเมื่อสักครู่นี้ไหมเขาบอกเป็นบ้านของคุณเครือวันที่ทางด้านพ่อใหญ่จ่อยถูกไหมฮะไปรับจ้างตัดหญ้าอยู่แล้วพื้นที่มันกว้างอ่ะมันก็เลยต้องตัดหลายต่อหลายวันแล้วพ่อใหญ่จ่อยคนที่รับจ้างตัดหญ้าคนตายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจะไปรู้ไหมล่ะว่าทางด้านของพี่กิติชัยหรือว่าพี่เก๋งเขาจะไลฟ์สดสอนธรรมะเมื่อไหร่สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะนี่เลยธรรมะแตกขันแตกไม่มีขันตินะฮะสุดท้ายแล้วก็โมโหเขาเอาด้ามจอบไปฟาดกระบาลหรือฟาดหัวเขาฮะคุณผู้ชมจนถึงแก่ความตายตอนแรกเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการสอบปากคำแล้วบอกกับทางด้านของนายกิติชัยว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องใช้ด้ามจอบเนี่ยไปฟาดที่หัวของทางด้านพ่อใหญ่จ่อยจนถึงแก่ความตายด้วยเจ้าตัวเองก็บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้อะไรเลยผมเตือนแล้วก่อนหน้าที่ผมจะเอาด้ามจอบเนี่ยไปตีหัวผู้ใหญ่จ่อยเนี่ยถ้าตามคลิปที่ผมไลฟ์สดคือผมเดินไปแล้วบอกผมรำคาญแล้วผมกำลังไลฟ์สดสอนธรรมะอยู่พ่อใหญ่จ่อยไม่คิดบ้างเลยเหรอผมกำลังพูดถึงเรื่องประวัติของพระพุทธเจ้ากับเรื่องขององคุลีมาน
อืม
อืม
แล้วผู้ใหญ่จ่อยก็มาแงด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 ตัดหญ้าอยู่แบบเนี้ยเสียงมันเข้ามาในไลฟ์สดของผม
เจอแล้วฉันเจอแล้วคู่ดูโอครีมซองตัวดังในเซเว่นที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ เห็นเขาบอกว่าใช้คู่กันแล้วผิวสวยฉ่ำ
อืมมันก็ค่อยไปไล่
glow มาก ตัวแรกจะเป็นเซรั่มกันแดดวิตามิน
ยูทูบ
จนสุดท้ายแล้วคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็บอกเสียงอะไรรำคาญจังเลยเนี่ยลูกเพจผมบอกผมก็เลยไปเตือนพ่อใหญ่จ่อยแต่พอวันเนี้ยมันสุดทนจริงๆผมก็ไลฟ์สดเวลาเดิมพ่อใหญ่จ่อยก็ดันมาตัดหญ้าเวลาที่ผมกำลังไลฟ์อยู่เหมือนกับว่าจะยั่วโมโหผมผมก็เลยลงมือเอาด้ามจอบตีหัว
ครับมันฟาดทีเดียวแล้วก็ล้มลงใส่หน้าผากก็เลยฟาดอีกสองเทีย คือ ฟาดล้มลงแล้วอะอีกสองเทียคือถึงแขนเทียหนึงแล้วก็
เออ
เทียสามกับประมาณยกเป็นอย่างนั้นนะครับ เทียสองเทียสามเริ่มอ่อนแรงลงพอมันล้มเทียแรกแล้ว ครับ
ครั้งที่ได้ถึงหัวเรา
เทียแรกเลย
เดี๋ยวแรกเลย
มันลงมาจากเทียแรกมัน จากว่าแรง แรงไปว่าแล้วก็แรงกลับบ้านเลย
ฟาดลงสี่เดียวว่าฟาด
ใต้
มาได้หวงตัดหนาเลยมั้
ใต้ ครับ
โอ้ตัด
หัวเลย
เออหัวตีหัวตรงนี้เนาะ มันก็เลยถึงเครื่องหัว
แต่ว่าเราบ่ได้เป็นยังไงกับว่ามันแค่เป็นโรคมันเป็นโรคโรงพยาบาลแล้วก็หาหมอ
ตั้งใจตีเลยว่าให้ตีไปในหัวเรา
บ่นะครับว่าบ่ได้ตั้งใจเลยเป็นเวลาแค่บ่กี่วินาทีเท่านั้นเลย เพราะว่ากินที่แบบผมว่าไลฟ์สดแบบปุ๊บ
มันก็ตั้งใจเฮ็ดนั่นล่ะ
ผมก็เลยขี่รถลงรถเนี่ยแนวหาผมเห็นบันไดผมก็ออกไปฟาดปุ๊บผมแนวหาผมก็ฟาดอยู่นะผมเศร้าไปอย่างนั้น
โอ้คุณผู้ชมคนที่คลั่งในเรื่องธรรมะ เจ้าตัวเปิด Facebook มาโพสต์แต่เรื่องธรรมะนะคะ เป็นรูปพระบ้างรูปทำบุญบ้าง แล้วเจ้าตัวก็นั่งพูด สอนธรรมะสาธยายไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นนักข่าวได้นั่งคุยกับพี่เก๋ง พี่เก๋งบอกผมมีแฟนคลับ ติดตามเรื่องพระพุทธเจ้าตอนที่ไลฟ์สด แต่ผมอะนั่งไลฟ์แบบนี้มาหลายวันแล้วรำคาญเสียงตัดหญ้า เดินไปบอกเขาหลายครั้งก็ยังไม่ยอมหยุดเนี่ยเขาจะนั่งพูดของเขาอยู่แบบเนี้ย ผมโมโห วันที่สองก็คือเช้าวันนี้เอาไม้ฟาดหน้าผากแต่ไม่ได้อยากให้เขาตายนะ ผมไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าเขาเลยจริง
อืม
ๆ ตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไลฟ์สดอยู่เลยที่เขาล้มลงกับพื้น คือผมเอาไม้ไปตีแบบเตือนเขาอะ
อ๋อเหรอ
ตอนเช้าค่ะที่พ่อใหญ่ล้มอยู่แบบเนี้ยตีเตือนสติเขา
เตือนแม่
แต่ใช้ด้ามจอบนะ
พุทธ
ผมกำลังไลฟ์สดสอนธรรมะคุยกับแฟนคลับอยู่ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าคน
บอกพระพุทธเจ้าไง ไป เอาบอกแฟนคลับมึงนำไป
มาตอนนะครับ
อืมซื้อโอเลี้ยงกับข้าวผัดไปฝากแม่
เขา มาขัดขวางมา ขัดขวางมา รบกวนการบอกผม คือเป็นความตั้งใจความ คือเขาเจ้าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะตั้งใจมันเป็นความตั้งใจตั้งใจ ขัดขวาง ตั้งใจสร้างความรำคาญเอาง่ายๆคือแม่งสไตล์แม่งกีนา ผมเจอ แบบนี้ซุมื้อ หลากหลายรูปแบบแต่ว่ามาแบบหมู่บ้านคือแบบ บ่คือแต่เก่า เพราะแต่เก่ามันก็แค่แบบ คืออัน แต่เก่าก็มีเครื่องเสียงยามมื้อคืน มีเสียงรถยามมื้อคืนเนี่ยมีนั่นกวนยามมื้อคืน แต่ว่านี่มันเป็นกวนตอนเว้าเลยนะ
เก่งไลฟ์สดเรื่องหยังเฮ็ดอิหยังขายหรือหยังวะ
บอกถึงเรื่องเกี่ยวกับธรรมครับเกี่ยวกับความจริงเกี่ยวกับชีวิตผม
ตาถามกลับมาว่าไลฟ์สดขายอะไร เจ้าตัวบอกผมพูดเรื่องธรรมะ พูดเรื่องของชีวิต เหมือนกับดูถูกเลยป่ะ เหมือนไลฟ์สดขายของอ่ะ แต่จริงๆผมเนี่ยจริงจังสาระนะ
อ๋อเหรอ เป็นแค่ตีเตือนใช่ไหมฮะแล้วบอกว่าเจ้าตัวบอกไม่ได้เจตนาแค่ไปเอาด้ามจอบเนี่ยไปตีหัวทางด้านพ่อใหญ่จ่อยเท่านั้นเองแต่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาหนักนะฮะคุณผู้ชมเจตนาฆ่า
เศรษฐกิจบางคนเขา
วันนี้ฮะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสภ.ชัยวานที่อุดรธานีเนี่ยลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุเพื่อไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าเบื้องต้นเองร่องรอยบาดแผลของพ่อใหญ่จ่อยเองเนี่ยเห็นมีการบอกเหมือนกันว่า ถ้าเป็นด้ามจอบเนี่ยตีลงไปเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้ตำรวจกำลังคาดการณ์ว่าน่าจะมีอาวุธมีดร่วมด้วยหรือไม่ พอลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบแล้วในเบื้องต้นก็ปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่เจอหลักฐานนะฮะแล้วเจ้าตัวเองก็ยังไม่ได้รับสารภาพอะไรมากนะแต่ตรงจุดเกิดเหตุไปเจอมีดอิโต้ตรงเนี้ย
อ๋อ
เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่หัวของพ่อใหญ่จ่อยที่แตกจนทำให้ถึงแก่ความตายเนี่ย เป็นอิโต้อันนี้หรือว่าเป็นด้ามจอบ
เดี๋ยวเปิดภาพตอนตำรวจจับอีกทีหนึ่งเปิดคู่ไปด้วยค่ะ ตอนที่กำลังเล่าอยู่ เพราะตอนตำรวจจับอ่ะเขาถามนะ ว่าในมือไม้อยู่ไหนตำรวจถามว่าไม้อยู่ไหน แต่เจ้าตัวเหมือนถือมีดอยู่นะ
เออ
แต่ตำรวจคิดว่าอาวุธที่ใช้อ่ะน่าจะเป็นท่อนไม้ แล้วมันมีจังหวะที่กิติชัยโดนจับเสร็จปุ๊บเหมือนเขาเตะอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะไม่แน่ใจเป็นมีดหรือเปล่าเข้ามาตรงข้างบ้านปะเนี่ย
เออ น่าจะเป็นข้างบ้านแล้วเขาบอกว่านี่ไงนะฮะย้อนกลับไปดูตอนไลฟ์สดเขาก็มีการชักมีดอยู่แล้วตำรวจเลยคาดการณ์ว่าน่าจะใช้อาวุธมีดฟันหัวพ่อใหญ่จ่อยจนถึงแก่ความตายไม่ใช่เป็นด้ามจอบเนี่ยไปตีหัวเพื่อเตือนเฉยๆคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมตัดสลับกลับไปดูที่บรรยากาศ ที่บ้านของพ่อใหญ่จ่อยก็แล้วกันวันนี้เองลูกชายฮะคุณเท่มีการรับร่างของพ่อใหญ่จ่อยเนี่ยมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเห็นบอกญาติๆเนี่ยร้องห่มร้องไห้หมดเลยแล้วดูสิฮะ คือจะบอกว่าครอบครัวเนี้ยไม่มีเงินจะทำศพนะฮะเพราะบอกว่าพ่อใหญ่จ่อยกับภรรยาเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่ชัยวานไม่มีบ้านนะแล้วก็บอกเป็นบ้านของญาติๆทั้งนั้นเลยตรงเนี้ยที่จัดงานศพเนี่ย พ่อใหญ่จ่อยกับเมียมีการไปทำงานเป็นคนงานก่อสร้างอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วบอกเนี่ยไม่มีแล้วไม่มีทำแล้วที่กรุงเทพกลับมาที่บ้านดีกว่าก็มารับจ้างก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ที่บ้านที่ชัยวานนะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าเป็นคนรักของคนชาวบ้านในพื้นที่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร
อันนี้ตัวแล้ว เดี๋ยวเรามารับจ้างตัดหญ้าซื่อ
วันนี้ลูกชายของพ่อใหญ่จ่อยบอกว่ายืนยันเลยนะจะเอาผิดสำหรับกิตติชัยหรือว่าเก่งให้ถึงที่สุดเพราะพ่อไม่ผิดแล้วมาฆ่าทำไม
เลยมา ที่เราโพสต์คู่ไว้แต่ว่าเราบ่ได้คิดว่าสิหนีนะ ก็เลยมา ที่เรา โพสต์คู่ไว้แต่ว่าเราบ่ได้คิดว่าสิหนีนะ จอบซ่อมเอานะกาคนบ่อยู่มาของไว้เพิ่น
รู้สึกจั่งใดที่พ่อมาเสียใจแบบเสียไปแบบนี้ ที่โตนพ่อบ่ ที่โตนแบบใดลูก
รีบโดนแบบไหนมันมีหลายแบบเลย
คุณผู้ชมคะและสอนธรรมคนจิตใจเนี่ยจะต้องไม่โหดเหี้ยม
อันนั้นก็บ่ต้องถามเนาะ
อืม
แต่วิ่งไปตีเขาตอนนั้นจมกองเลือดไปแล้วนะคะยังไลฟ์สดต่อได้และปกติถามว่าสอนอะไรคุณผู้ชมลองฟัง
บ้าอะไรชม
ใครสนใจธรรมะลองเข้าไปดูใน Facebook เจ้าตัวได้เห็นทางสว่าง
จะรออะไรล่ะ ไม่ในเมื่อ มันจริงแล้วเราดูแล้วมันจริงเราแย้งไม่ได้ คือสิ่งที่เรายังไม่รู้คือสิ่งที่เรายังไม่เคยไปยังไม่ทำยังไม่เคยทำยังไม่เคยปฏิบัติ
มันคือบ่บวชบ่ค่ะ
อืม
เราเลยไม่รู้คือสิ่งที่เรายังไม่รู้เลย
สรุปแล้วไม่แน่ใจสภาพจิตปกติไหม
เออ
อีกฝั่งหนึ่งของกำแพงพูดว่าอะไรที่ยังไม่สามารถทะลุไปได้คุณผู้ชมทราบไหมคะตอนที่ปีนไปฆ่าพ่อใหญ่ตอนเช้าวันนี้ เห็นบอกว่าปีนข้ามรั้วบ้านระหว่างบ้านตัวเองกับบ้านของยายเครือวันไปนะไม่ได้เข้าทางประตูหน้านะคะ
เขาอยู่ผู้เดียวเลย
อืม
กระโดดข้ามรั้วไปเลยแล้วใช้ทั้งท่อนไม้ทั้งมีดทำร้ายพ่อใหญ่จนเสียชีวิตซึ่งตอนนั้นเจ้าของบ้านไม่อยู่
ครับ
คุณยายบอกกลับมาถึงที่บ้านซึ่งตกใจแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเพราะพ่อใหญ่จ่อยล้มเสียชีวิตอยู่เหลือแต่ศพจนกระทั่งชาวบ้านแชร์ Facebook ในเก๋งต่อกันถึงได้รู้ว่าถูกทำร้ายจนตาย
สวัสดีปีใหม่เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะปอมมาแจกสูตรปลาส้มปลาตะเพียนครับ บอกเลยว่าถ้าพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งสิติดใจกับรสชาติแน่นอนครับสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
หืม
เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้ก็เป็นปี
อิหยัง
เอาไปตอง
2567 เนาะครับเนาะ
ห้องหม้อ
ขอบคุณทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกดไลค์และการสนับสนุนทุกในช่องทาง ผมสิมีมื้อนี้บ่ได้ถ้าบ่มีพี่น้องคอยสนับสนุนกะปอมครับ มื้อนี้ผมเลยพาพี่น้องมาตึกแหหรือมาทอดแหหาปลาครับ เพื่อหาปลาเอาไปเฮ็ดเมนูส้มปลาตะเพียนนี่นะครับพี่น้อง
โอ้ย
อันนี้จะเป็นบ่อของผมเองนะครับที่อยู่ทุ่งนาครับ
กระเทียมไหม
สิให้เขากินพวกฟางแล้วก็พวกเศษใบไม้เศษผักทั้งหลายครับที่อยู่สวนเอาไปให้เขากินครับเลี้ยงแบบออร์แกนิกแบบธรรมชาติครับพี่น้องนี่แหละครับงามงามครับเพราะว่าพี่น้องเชื่อบ่ครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาบ่กล้ากินครับพี่น้องปล่อยลงคือเก่าครับสุดท้ายก็เลยได้ไปเดินตลาดครับแล้วก็ได้ปลาขาวงามหรือปลาตะเพียนมาครับ6ตัว5-6ตัวนี่แหละครับพี่น้องไปใส่ด่างหรือไปดักอวนได้เด้อครับผมถ้าได้มาปุ๊บผมก็จะมาขอดเกล็ดออกครับพี่น้องการใส่นี่แล้วแต่พี่น้องสิหาได้เด้อครับใส่เป็นปลาเก็ดนี่เอามาคั้นส้มก็ได้เบิดทุกอย่างเลยครับหรือจะเป็นคั้นส้มปลานิลก็ได้ครับผมจะเอามาบังแบบนี้นะครับเพื่อตัดก้างเขาออกครับพี่น้องบังถี่ๆเลยเด้อครับผมเพราะว่าการเฮ็ดปลาส้มหรือส้มปลาเนี่ยครับถ้าบ่ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเขาจะมีกลิ่นคาวติดมานำนะครับมันสิบ่แซ่บยามกินครับและเคล็ดลับในการแช่ปลาหรือการแช่เนื้อปลาเนี่ยครับผมสิเอาน้ำเข้ามาหรือว่าน้ำแช่ข้าวเนี่ยนะครับขาวๆเนี่ยครับมาล้างครับตัวนี้เป็นการซอยดับคาวเพราะว่ามันจะดึงความคาวไปกับน้ำทั้งหมดเลยครับผมจะล้างไปเรื่อยๆแบบนี้เด้อครับแต่ว่าถ้ามีเวลาแช่เป็นชั่วโมงหนึ่งจั่งเอามาล้างก็ได้คือกันครับแล้วแต่สะดวกไผมันครับหลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะครับเนาะพี่น้องผมจะมาหมักเกลือไว้ครับปลาอยู่นี่ประมาณโล
หลายโพดก็อิ่ม
หืม
ครึ่งนะครับสิหมักเกลืออยู่ประมาณ2กิโลเด้อครับคลุกให้เข้าทุกอณูของปลาเลยเด้อครับเพื่อหมักให้มันเข้มๆครับพี่น้องแล้วผมสิมาตำกระเทียมครับที่ขาดบ่ได้ครับใส่กระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยได้เบิดทุกอย่างเลยเด้อครับหลังจากแช่ปลาครบ5ชั่วโมงเด้อครับผมจะแช่ในตู้เย็นประมาณ5ชั่วโมงครับแม็กซิมัมสามารถแช่ได้อีก10ชั่วโมงเด้อครับ5ถึง10ชั่วโมงเลยเด้อครับเพราะว่าถ้าแช่5ชั่วโมงล้าง2น้ำออกพอครับแต่ถ้าแช่10ชั่วโมงล้าง4น้ำออกครับพี่น้องเกตว่าเฮ็ดจั่งใดให้ปลามันขึ้นคือถ้าปลามันพอเกลือนะครับจับเบิ่งเนื้อเขาจะแน่นๆตึงๆครับแล้วสิออกสีอมชมพูครับมันคั้นส้มนะครับผมสิใส่กระเทียมที่ตำครับใส่เกลือ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ข้าวเหนียว1ปั้นครับข้าวเหนียวต้องเอาไปล้างน้ำก่อนเด้อครับจั่งเอามาใส่ครับรสอยากเขาครับก็ใส่น้ำตาลให้เป็นอาหารของยีสต์อีกประมาณ1ช้อนโต๊ะครับผมนวดอย่างเบามือประมาณเกือบ10นาทีนะครับแต่ว่าอย่านวดแรงเนื้อปลาจะช้ำครับหลังจากนวดเรียบร้อยแล้วจะเอาเข้ากับเทียมนะครับยัดเข้าไปในท้องของปลาตะเพียนครับเวลาทอดเราสิได้จกกินข้างในมันได้คือกันครับสามารถเก็บใส่ถุงซีลสูญญากาศหรือเก็บใส่กล่องได้เบิดทุกอย่างเลยครับพี่น้องสะดวกแบบใดก็เอาแบบนั้นได้เลยครับนี่ครับเนื้อเขาจะแข็งๆแข็งๆแปลว่าแน่นๆนะครับ
หลายโพด
มาวันนี้ผมสิเฮ็ดเครื่องยำครับ มันก็สิมีผักชีหอมแล้วก็หอมแดงครับซอย ก็จะมีตะไคร้ซอยเด้อครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีบักม่วงก็เอาบักม่วงมาฝานหรือเอามาสับก็ได้เด้อครับ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปอีกครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้ครับ ก็คือพริกแดงกับพริกเขียวครับพี่น้อง ได้มีรสชาติเผ็ดซาบซ่าครับ เพิ่มความเปรี้ยวของมะนาวจักหน่อยครับ ส่วนปลาที่หมักไว้แบบนี้นะครับ เราจะเอามาคลุกแป้งทอดกรอบเด้อครับ ใส่แป้งทอดกรอบอิหยังก็ได้ครับ คลุกให้เขาอย่าให้มีรอยเปียกๆเด้อครับ ผมจะรองก้นหม้อหรือก้นกระทะด้วยใบตองเด้อครับ เพื่อให้หนังปลาเนี่ยครับบ่ติดกระทะครับพี่น้อง เวลาทอดเนี่ยผมสิทอดไฟอ่อนเด้อครับพี่น้อง พอถ้าเขาเริ่มสุกแล้วผมจะเร่งขึ้นไฟแรงครับ แต่ว่าอันนี้แรงไปหน่อยครับ
อืม
มันก็เลยมีรอยไหม้นิดหน่อยครับ แต่ว่าก็กรอบๆหอมๆดีครับ ทอดปุ๊บกรรมการได้กินปั๊บพายกองข้าวมาทันทีครับพี่น้อง
อืม
บัดนี้ผมสิมาเฮ็ดยำครับ เอาเครื่องทุกอย่างมารวมกันแล้วผสมเข้ากันเด้อครับ และบีบบักนาวลงไปจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง
กรรมการ
มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อยแล้วก็คนให้เข้ากันครับ อันนี้จะเป็นยำแห้งกินแกล้มซื่อๆครับ จะรองจานไว้แบบนี้เด้อครับผม แล้วก็เอาตัวปลาเนี่ยครับมาท็อปข้างบนครับ เวลากินก็สิกินคู่กันครับพี่น้อง ถ้าบ้านผมก็สิเอิ้นยำแห้งครับ มักเผ็ดก็ใส่พริกป่นลงไปเพิ่มหรือข้าวคั่วเพิ่มความหอมก็ได้ครับ และเมนูนี้ก็จะเสิร์ฟกรรมการคือเก่าครับพี่น้อง พี่น้องว่าเมนูนี้น่ากินบ่ครับ มีการถามพู้นเด้อครับใช้มือรึใช้ช้อนพู้นนะครับ สุดท้ายก็เมนูนี้ต้องใช้มือเด้อครับ นั่งจกกินง่ายๆครับ กินกับข้าวเหนียวเนี่ยแหละครับพี่น้อง บอกเลยว่าถ้าพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนี่แซ่บแน่นอนครับผมสูตรนี้ สงสัยขั้นตอนใดก็สอบถามกะปอมมาได้เด้อครับ
เป็น ปู่ย่าตายายมีหลานเฮ็ดแนวกินให้กินนี่ก็ติดใจไปยังไง
ขอบคุณที่สนับสนุนกะปอมมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับพี่น้อง ผมสิมีมื้อนี้บ่ได้ถ้าบ่มีพี่น้องคอยสนับสนุนครับ ทั้งกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์และสนับสนุนผมอีหลีครับ ปีนี้ปีใหม่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อครับบ่ว่าสิเจอปัญหาอิหยังก็ขอให้เข้มแข็งและก็มั่นคงแล้วก็ก้าวผ่านมันไปให้ได้เด้อครับ ผมกะปอมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับสำหรับ